I dreamed I was missing. You were so scared, but no one would listen, 'cause no one else cared. After my dreaming, I woke with this fear. What am I leaving when I'm done here? So if you're asking me, I want you to know. When my time comes, forget the wrong that I've done. Help me leave behind some reasons to be missed. And don't resent me. And when you're feeling empty, keep me in your memory. Leave out all the rest. Leave
บรรยากาศที่นี่ดีครับที่เมืองซาปาตอนนี้เป็นช่วงเช้าค่อนข้างจะไม่ตรู่เท่าไหร่นะฮะแต่ประมาณตั้ง 7-8 โมงเช้านะครับแล้วก็ตรงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสำหรับท่าน ผู้ติดตามนิตยสาร Biker นะครับขณะเดียวกันตรงนี้นะครับที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเมืองซาปาเมื่อกี้ภาพที่เห็นอยู่นะครับทางด้านขวามือเมื่อกี้เนี่ยเป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมืองซาปาแห่งนี้นะครับที่อยู่ใน จังหวัดเล่าไก่นะครับ เป็น จังหวัดหนึ่งของประเทศเวียดนาม นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ และเป็นที่รู้จักของชาวเวียดนามชาวฝรั่งเศสและคนจีนเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 1920 เป็นต้นมานะครับแล้วก็โบสถ์ที่เห็นเมื่อกี้นี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยปี 1920 เหมือนกันนะครับโดยชาวฝรั่งเศสที่เข้ามา ขยายดินแดนตรงนี้แล้วก็ยอมทุ่มเงินตรงนี้เพื่อเขาเรียกอะไรนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวฝรั่งเศสในสมัยล่าอาณานิคมนะครับเราจะเห็นได้นะครับบรรยากาศแล้วก็สถาปัตยกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่แอบแฝงของความเป็นฝรั่งเศสไว้สำหรับทริปการเดินทางครั้งนี้ถามว่าเราเดินทางกันมายังไงนะครับที่เมืองซาปาแห่งนี้จริงๆแล้วทริปนี้นะครับเราใช้ชื่อตอนเบิกฟ้าใหม่ที่เดียนเบียนฟูนะครับซึ่งถือว่าเป็น ช่วงรอยต่อของชีวิต หลังสงครามในประเทศเวียดนามแห่งนี้นะครับ โดยมีบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด นะครับซึ่งจัดเตรียมรถจักรยานยนต์ Yamaha นะครับในซีรีส์135 มาให้ใช้กันนะครับในการเดินทางครั้งนี้ประกอบไปด้วย X1R นะครับ Spark 135 และน้องใหม่นะครับก็คือ Nouvo Elegant นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถสายพานที่ร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสนุกสนานมากแล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่ได้อรรถรส มากที่สุดนะครับในการเดินทางที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่เราเดินทางกันมาจาก เวียงจันทร์ผ่านเข้ามาที่หลวงพระบางนะครับซึ่งตลอดเส้นทางนี้มีแต่ อุปสรรคครับไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องทำเวลาในการเดินทางดึกดื่นเที่ยงคืนกันและที่ร้ายสุดๆเลยนะครับในช่วงของการเดินทางจาก เมืองหลวงพระบางที่จะมาถึงตัวทางด้านของอำเภอ ขวาที่จังหวัดพงสาลีก่อนที่เราจะข้ามฟากมาฝั่งเวียดนามนะครับ บริเวณด่าน ชายแดนระหว่าง ลาวเวียดนาม ทำโอทีกันอีกแล้วคืนนี้ ดึกอีกแล้วไปเมืองขวาคืนนี้เดินทางจาก อุดมชัยเขตไปเมืองขวาอีก130 โล แล้วนี่เพิ่งจะ จัดการเรื่องรถนิดๆหน่อยๆเสร็จ คืนนี้ดึกอีกแล้ว ไม่รู้ถ้าโชคดีฝนไม่ตกก็ขี่สบายถ้าฝนตกก็ ลำบากหน่อย
I close both locks below the window. I close both blinds and turn away. Sometimes solutions aren't so simple.
ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง อยู่ระหว่างทางระหว่าง อุดมชัยเขตกับเมืองขวาตรงนี้อยู่กิโลที่ประมาณกิโลที่30ก่อนที่จะถึงอุดมชัยเขตอีกประมาณ65 โลครับตอนนี้ค่อนข้างมืดแล้วก็ฝนตกด้วยก็ต้องพักกันตามสภาพนะฮะ เนี่ยฮะมารอบนี้มีอย่างเงี้ยเจอแต่ฝนอย่างเดียว เมื่อคืนนี้อยู่หลวงพระบางก็ฝนหนักวันนี้จะมาเมืองขวาก่อนที่จะข้ามชายแดนไป เวียดนามนะครับที่เดียนเบียนที่เมืองเบียนเบียนที่เมืองเบียนเบียนนะครับก็วันนี้สภาพแบบนี้ถนนแบบนี้และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสภาพถนนเป็นลูกรังจากเมืองขวาไปถึงด่าน นะฮะเป็นไปถึงด่าน ของเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นสภาพถนนมีทั้งเขาเรียกอะไรนะฮะมีทั้งลำธารมีทั้งถนนที่เป็น ลูกรังนะครับตลอดทางเลยพรุ่งนี้อีก100 กว่าโลกว่าจะถึงด่านนะครับตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศเชอะแฉะเชอะแฉะกันไปก่อนแล้วกันครับฝนค่อนข้างที่จะ ตกกันอยู่นะฮะแล้วนี่ก็มีชาวบ้านตรงนี้ มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจพวกเรากันอยู่ ฮะขอเสียงปรบมือหน่อยพี่ตบมือ นะฮะ
Sometimes beginnings aren't so simple. Sometimes goodbye's the only way.
คนหาคน
ปัญหาตามมาครับซึ่งจริงๆแล้วเคยเป็นปัญหาเก่าที่เราเคยโดนกันที่เมืองขวาตรงนั้นเป็น ปัญหาของแม่น้ำอูมนะครับซึ่ง วันเดินที่เราเดินทางกันมาถึงนี่ค่อนข้างน้ำหลากมากเรากำลังตัดสินใจธรรมดาจะมีโป๊ะหรือมีแพขนานยนต์ข้ามนะครับแต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเขาบอกว่าไปไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำป่าแตกหรือพูดง่ายๆว่าน้ำป่าหลากมากนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการเดินทางมาให้ถึงเมือง เดียนเบียนฟูให้ได้ พูดง่ายๆว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีการเดินทางนะครับการเดินทางครั้งนี้เจอฝนแล้วนะครับเจอสภาพภูมิประเทศต่างๆนานาพันเป็นพันๆโค้งแล้วคราวนี้เราเปลี่ยนเพิ่มเติมครับก็คือ ต้องเอารถลงเรือแล้วก็ล่องแม่น้ำอูมนะครับเพื่อจะมาขึ้นเมืองใหม่ นะครับโอ้โหมีทั้งชักลากรถมีทุกแบบค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่ถามว่าได้อรรถรสในการเดินทางไหมได้อรรถรสในการเดินทางเป็นอย่างดีเลยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับหลังจากเราเดินทางชักลากกันแล้วสภาพถนนในเมือง ใหม่ตรงที่ถือว่าเป็น เขตรอยต่อของ ลาวเวียดนามตรงนี้ก็มีอุปสรรคเยอะแยะนะครับแต่ในอุปสรรคตรงนั้นก็แอบแฝงไว้ด้วยเรื่องราวและก็ความสนุกสนานและก็ภาพวิจิตรการตาของธรรมชาติที่ปรากฏเบื้องหน้านะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากเราข้ามแดนที่ ด่าน เวียดนามแล้วครับชายแดนเมืองใหม่กันแล้วเนี่ยนะครับเข้ามาทางด้านของ เวียดนามนะครับเราก็มุ่งตรงเข้าสู่เดียนเบียนฟูนะครับซึ่งถือว่าเป็น ดินแดนประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเคยเป็นที่มั่นสุดท้ายของ ชาวเวียดนามนะครับก่อนที่จะเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศส นะครับและก็ขณะเดียวกันนะครับ ที่ดินแดนแห่งนี้เหมือนกันนะครับ เป็นดินแดนที่ฝรั่งเศสแพ้ ทัพนะครับแล้วก็ยอมยกธงขาว ยอมแพ้ ชาวเวียดกงนะครับหรือ ทหารเวียดกงนะครับ ในการกู้ชาติก็ที่นี่เหมือนกันนะครับในปี 1954 หรือเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2497 นะครับตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในการเดินทางนี้หลังจากนั้นเราได้เห็นถึงนะครับเราได้เห็นถึงเรื่องราวของ บังเกอร์หรือเรื่องราวของที่มั่นในการทำสงครามของระหว่างทหารเวียดกงนะครับกับทางด้านของทหารฝรั่งเศส เราเดินทางมาถึงเดียนเบียนฟูนะครับเราก็มีโอกาสได้เข้าไป ชมนะครับสถานที่ที่เกิดเรื่องหรือเป็นเรื่องราว ในสงครามระหว่าง ชาวเวียดกงกับทางด้านของการกองทัพฝรั่งเศสนะครับที่แน่ๆเลยก็คือของนายพล เดอคาตี้นะครับซึ่งถือว่าพ่ายแพ้สงครามใน การทำสงครามครั้งสุดท้ายเนี่ยในปีพ.ศ. 2497 หรือคริสตศักราช 1954 นะครับซึ่งตรงนั้นถือว่าฝรั่งเศสพ่ายแพ้สงครามอย่างราบคาบนะครับเราก็ไปดูในเรื่องของบังเกอร์หรือกองบัญชาการของนายพล เดอคาตี้ตรงนี้นะครับได้เห็นได้ดูได้รูปแบบหลายๆอย่างนะครับ ขณะเดียวกันหลังจากนั้นเราก็ไปดู ได้ชมถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของสงครามกอบกู้เอกราชของชาวเวียดนามในพิพิธภัณฑ์นะครับที่เดียนเบียนฟูซึ่งตรงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ทำให้นะครับทำให้พวกเราอย่างน้อยที่สุดเดินทางมาถึงแล้วนะครับได้เรียนรู้หรือได้รับรู้ถึงสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน โลกที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับหรือดินแดนอินโดจีนที่อยู่ข้างบ้านเรานะครับ
Và sau khi mà nắm được bản kế hoạch Nava của quân Pháp thì đầu tháng 10 năm 53 thì tại Phìn Keo, huyện Đại Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, Bộ Chính trị của ta đã họp và dưới sự chủ trì của Bác Hồ.
คืออย่างนี้ นายพลนาวาเป็นคนสูงสุดของฝรั่งเศสจัดมาที่เวียดนามเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสูงสุดเลยของทหารเวียดนามเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกว่าคณะระดับสูงโบ ลีของเวียดนามเนี่ยคนสูงสุดคณะระดับสูงเลยก็จัดพื้นฐานว่าต้องรบสู้ฝรั่งเศส ในสนามรบที่เมืองโปรดนะแล้วก็มีทหารคนหนึ่งเขาเรียกว่าเบบันดา ทหารนี่เบบันดานะเป็นคนที่ยกมือเอามือยกไอ้ขาปืนนี่ให้เขายิงศัตรูนะเลยของเขาเสียชีวิตเลยอันนี้คนเขาเรียกว่าทหารโตวินเหยียนนะ ในการรบสู้อยู่ดีเมนผูนี่ฝรั่งเศสไม่รู้ว่า ทหารเวียดนามดึงปืนใหญ่ขึ้นที่ยอดเขายังไง เพราะว่าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยเขาเลยก็มีเสื้อของมัดนี่เสื้อมัดเลยเขาเดินขึ้นนะเวลาเสือขาดนี่ คนโตวินเหยียนเนี่ยก็เอาตัวของเราเนี่ยก็
ตัว อ๋อ
ให้มันไม่ถอยหลังเลยนี่
เบรกเป็นเบรก
ตอนนี้ เบรกเป็นเบรกเลยครับเป็นเบรกเลยครับ
เอาตัวเป็นเบรก กัน
เอาตัวไปยันจนตัวตายใช่ไหม
อันนี้ เสียชีวิตเลยเสียชีวิตเลยพานดิ่งยอด พานดิ่งยอดที่สำคัญที่สุดคนที่สามนะพานดิ่งยอดเนี่ย เวลาที่อยู่ในเนิน A1 เนี่ยเราจะไปดูนะเนินเขา A1 เนี่ยปืนใหญ่เลยก็มันยิงตลอดเลยครับเลยก็คนที่เขาเรียกว่าพานดิ่งยอด เอาตัวของเราเนี่ยแล้วก็ปิดหัวที่ปืนของเขาไม่อยู่ใน
ปากกระบอกปืนปากกระบอกปืน
เขาเสียชีวิตเลยครับปิดเลยครับ
สิ่งหนึ่งนะครับเราได้มีโอกาสได้ ก็เรียกอะไรนะครับได้ท่องเที่ยวในยามราตรีของ เมืองเดียนเบียนฟูที่เพิ่งประกาศเป็นจังหวัดเมื่อสัก4 ปีที่ผ่านมานี้เองครับ เป็นถนนเส้นยาวๆเส้นเดียวเองครับถนนกลางเมืองเส้นเดียวมีแต่ ความเงียบสงบนะครับไม่ถือว่ายังไม่มีความวุ่นวายไม่มีความเขาเรียกอะไรนะฮะ ชุลมุนวุ่นวายของยวดยานพาหนะมากนักขณะเดียวกันยังแอบแฝงไว้ในเรื่องของ เรื่องราวของรอยแผลเล็กๆที่เกิดขึ้นในสงครามนะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับผมพูดได้เลยว่าเมื่อวานหรือวันที่3ในการเดินทางเราเดินทางจากเดียนเบียนฟูนะครับเดียนเบียนฟูมาที่ซาปาอย่างที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ มีระยะทางราวๆ305 กิโลนะครับตลอดเส้นทางวิจิตรการตามากนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าเมื่อเดินทางมาถึงในตลอดเส้นทางตั้งแต่ช่วงเช้าแม้แต่จะมีฝนตกนะครับก่อนที่เราจะเดินทางมาที่ซาปาตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ เนิน A1 นะครับซึ่งถือว่าเป็นเนิน A1 ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น ฐานที่ทำสงครามนะครับที่ทำระหว่างชาวเวียดกงนะครับทำสงครามกับชาวฝรั่งเศสเนี่ยใช้เวลาถึง39 วันนะครับใช้เวลาถึง39 วันสามารถที่จะ ทำสงครามชนะ ฝรั่งเศสได้อย่างราบคาบนะครับขณะเดียวกันมี รอยอดีตหลงเหลืออยู่มากมายมหาศาลซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราได้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะครับหรือทำให้เหมือนกับระลึกถึงให้กับชาวฝรั่งเศสหรือให้กับ คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงสิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นในอดีต นะครับซึ่งถามว่าอดีตยาวนานไหมอดีตแค่ประมาณ 50-60 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับหลังจาก